White teeth, black leather. You and I would go good together, babe. Black soul, white feathers. You and I would go good together. That's my
ปกติได้เจอเพื่อนที่คบกันมายาวนานเป็นสิบๆปี เราก็แฮปปี้มากแล้ว วันนี้ยิ่งได้กินของอร่อยขนาดนี้ก็ต้องบันทึกไว้ในความทรงจำซะหน่อย
friends are if we should get together.
เยอะ
Right, baby, right. Right, baby, right. You and I would go good together. White teeth.
ร้าน Wraptor เป็นร้านอาหารเม็กซิกัน ที่ถ้าใครไม่เคยกินอาหารเม็กซิกันมาก่อน เราขออธิบายง่ายๆว่าเป็นอาหารฝรั่งที่รสชาติจัดจ้านเต็มไปด้วยพริก อะโวคาโด และมะเขือเทศ แล้วก็แทนที่จะเป็นแป้งแบบเบอร์เกอร์ อาหารเม็กซิกันก็จะเป็นแป้งทอร์ติญาหรือแรปแบนๆแทน
ท่านหนิงสั่งเอาด้วย
Don't know whether we should
เอา แต่กูสั่งหวานน้อยนะ
if we should.
ยามบอกว่ากูจะกินกูยังต้องเก่งอ่ะ เออ ไม่กินนะกินเลยเด็
กินเนี่ย
อ๋อกุ้งแล้วก็ผัก
อืม
อะโวคาโดอุ้ยเผ็ดน่ากิน ผักกาดข้าวโพดถั่วแดงแครอท
ทาง อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อยากกินแป้งอันนี้ด้วยมันต้องกินแป้งอันนี้ด้วยป่ะ น่าน่ากินมากเป็น
เยอะอืม
น้องหน่อย
เป็นไง
Your soul, hot and cold, warm in the middle.
อร่อยไหม
You got my heartbeat skipping to a paradiddle.
แล้วก็กัวคาโมเล่มัน
ยิ่งร้านนี้บอกเลยว่าเผ็ดแบบ เอ๊ะ นี่ตูกินส้มตำหรือคาซาดิญ่ากันแน่ แต่อร่อยมากๆค่ะ แซ่บแบบถูกใจสุดๆ
เอามือเอามือออกสิ
Waste your time
ครั้งแรกอะฉันจำแรงมันไม่ได้
me.
แต่บางคนอะรู้สึกไปถึงรสชาติว่ามันเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนก็เลยต้องแบบเอากลับมาใหม่อย่างเงี้ย อือหือ ไหนลองอันนี้เอากรอบไหม
ยังไม่ถึงไก่
<laughs> ไก่อยู่ตรงกลาง
กรอบ เดี๋ยวยัดเข้าไป
กินข้าวที่บ้านมาแก ร้านฉันกินบ่อย
ที่สั่งมาแบบ
ไอ้ มันควรจะเห็นไส้
Mellow.
จริงๆอะถ้าทำมาสองอันอะมันจะเห็นไส้กว่า
โชว์มาค่ะ
เออเออมันอันนี้เป็นแบบยำเหมือนเกือบกึ่งเมืองไทยแต่มันไม่ใช่เมืองไทยหรอกมันจะเป็นแบบมะนาวมะนาวหน่อยอันนี้ออกเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่น
อืมอันนี้เรียกว่าอะไร
ส่วนอันริมนั้นจะออกหวานหวาน
วันนั้นเราไม่ได้สั่งอันนี้หรอ
ceviche
อ๋อ
สั่ง
Hot and cold, warm in
เป็น กุ้ง
บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนเราถึง
Heartbeat skipping
เปิดร้านเม็กซิกัน เออถามหลายที่แล้วแต่รู้ก็รู้สึก
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็นซอส honey mustard จะออกแบบน้ำผึ้งใช้น้ำผึ้ง
เป็น signature เพราะว่าใช้น้ำผึ้งนี้แล้วก็เนื้อเห็นปะล่ะ
เออเป็น signature
You call me Mister Mellow.
ไม่ให้พี่อาร์ตกินไปเลยไงทั้งอัน
You won't waste your time.
อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้อัดวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ
เนื้อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ทาโก้อะไรนะ
chili
ซิลล
chili cheese steak
ี่
หุยเดี๋ยวต้องแบบสัมภาษณ์เจ้าของร้านด้วยอะ บอกคอนเซปต์ร้าน
เฮ้ยให้แมวสัมภาษณ์แล้วกันนะเพื่อน
ต้องต้องทานกับอะไรคะ
ทานกับอันนี้ใช่ไหม
ซอส
ลองชิมเดี่ยวๆก่อนก็ได้นะมันมีรส
อ่ะเดี๋ยวลองชิม
อ๋อเออ อันนั้นมันปรุงแล้วเนาะ
ขออนุญาตกินเนื้อ
ปินกับแป้ง
อร่อย อร่อย จริง
นอกจากอาหารหลักเขาจะอร่อยแล้ว ไอติมก็คืออร่อยมาก ไอติมอะโวคาโดกับโยเกิร์ตคือที่สุด
เหมือนฉันจะดุใครสักคน ร้องไห้ แบบ ฉันใช้เครื่องร้องไห้นี่กุ้มใจ คือจริงๆที่ร้านเขาจะมี
อะไรเหรอ
นัวมาก มีแบบ รสนมชัดมาก
หลายราคา เริ่มจาก
แล้วก็
เหรอ
ไม่เนื้ออะไรการสั่งก็จะไม่เหมือนกัน
แบบทั้งเปรี้ยว มีเปรี้ยวเค็มนิดๆไม่ใช่หวานอร่อย
เหมือนฉันใช้ตัวแบบเนี้ย
You've done to me.
ไม่หวานไป แล้วก็เข้มข้นไปด้วยอะโวคาโดจริงๆ และโยเกิร์ตจริงๆ แบบไม่ได้มาแค่กลิ่นกับวิญญาณนะจ๊ะ
หวานหวาน
โวโดชัดมากอ่ะ
มีกลิ่นของ
เออคือนั่งกินไปแล้วกินแล้ว
แกไม่ชอบอะโวคาโดไม่น่าชอบเพราะว่ากลิ่นมันแรงแรง
กลิ่นแรงจริงตึ๊บเลยอ่ะ
แต่รสมันเข้มข้นอ่ะเอาก็คือเราใส่อะโวคาโดเป็นแบบหลายแบบเป็นสิบสิบสิบลูก
อันนี้คือแกปรุงเองเหรอ
ใช่แต่ว่าจริงๆอะแทบจะไม่มี อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแต่มันจะมีแบบตัว base ที่เป็นเพื่อให้เป็นซอสขึ้นมา
อ่า อืม
แล้วก็คือหลักๆคืออะโวคาโด
กลิ่นอะโวคาโดแรงมาก
ใส่เยอะมากใช้เป็นลังๆเลยอะ
จริง
ชอบอะโวคาโด ใช่ถ้าคนชอบอะโวคาโดคืออร่อย
อืม
แต่
อืม อร่อย
มันอร่อยจริงแต่เราอะไป
Oh, I'll still put my heart on the line. So where's your fucking alibi?
White teeth, black leather. You and I would go good together, babe. Black soul, white feathers. You and I would go good together. That smile, I don't know whether you should break my heart or put me together.
ลองไปกินกันดูนะคะ เราเองก็สั่งมาที่บ้านบ่อยเลย
Are rich, we should
บายบาย
together. Right, baby, right. Right.